สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ สภาพงามมากๆ มือเดียวป้ายแดงกับ Honda ซีวิค ES นะครับ เครื่อง 1,700 เกียร์ออโต้ ปี 2001 เป็นตัวท็อป Airbag ABS ครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้จัดไป 79,000 บาทนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เอกสารครบ สีสวยๆ สีบอลทองเดิมโรงงานนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ปี 2001 อยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง คันนี้รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพครับ โทรเจรจาสอบถาม โทรได้รายได้ติดต่อได้เลยครับ ภายในสวยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง VTEC นะครับ เครื่อง 1,700 ออโต้ VTEC ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานซ้ายขวาปรับไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS ครับ รถโดยรวมได้สวยมากๆนะครับ กับราคาที่เปิดนะครับ ใครที่เน้นหารถใช้งานแบบประหยัดนะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อยนะครับ ถังแก๊สอายุอยู่ได้อีก 5 ปีนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยครับ รถโดยรวมเรียกว่าสวยมากๆนะครับ ภายในสวยภายนอกงาม หาเอาไปใช้งานนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยประหยัดมากๆนะครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ กับราคาที่เปิดให้ 79,000 บาทนะครับ รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ภายในก็สวยนะครับ ตั้งแต่ปี 2001 จนปัจจุบันยังอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ รถใช้งานไปแล้วโดยประมาณ 230,000 กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจถูกใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพครับ ES นะครับ Honda ซีวิค ES เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ด้วยความกว้างนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆกับราคาที่เปิดนะครับ 79,000 บาทนะครับ อะไรก็หาง่ายดูแลก็สบายครับ คันนี้เป็นเครื่อง VTEC ครับ รถสวยๆ สภาพดีๆครับ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ กุญแจอยู่ครบคู่มือก็พร้อมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ จัดไปเลยครับ คันนี้ติดแก๊สหัวฉีดนะครับของ AG นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ระบบหัวฉีดของ AG โทรเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่มีนบุรีนะครับ นี่ครับเป็นถังแคปซูลนะครับ ถังแคปซูลนี่ครับประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเข้าใจใช้ LPG อยู่แล้วนะครับ นี่เลยครับ ประหยัดมากๆนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไปก่อนเลยนะครับ ถูกใจก็มาชมเช็คทดลองขับขับกลับบ้านได้เลยครับ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาท ใครที่อยู่สาย LPG นะครับ ขับประหยัดใช้ง่ายดูแลสบาย และก็สวยด้วยนะครับ ราคานี้สภาพนี้เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ กับ Honda ซีวิค ES นะครับ ปี 2001 เกียร์ออโต้เครื่อง